เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนเทคนิควิธีการเล่นกับบอท6ดาวยังไงให้ชนะนะครับผม เล่นให้ง่ายเล่นให้มันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูที่ game plan นะครับโค้ชวันนี้ที่เราเลือกใช้จะไม่ได้ใช้เป็นพวก เป๊ปหรือว่าคอปนะครับผมโค้ชที่เราเลือกใช้จะใช้เป็นทูเคิลนะทุกคนทูเคิลเนี่ยจะเล่นเอาไว้นะครับผมก็คือการเล่นบอลริมเส้นนั่นเองนะครับแผนที่ใช้นะครับผมจะเป็นแผน 4-2-1-3 เนี่ยผมกดแบบนี้เอานะครับผมก็จะได้แบบนี้นะครับคือแผนนี้มันจะเน้นออกปีกนะครับก็จะเล่นเป็นตำแหน่งปีกนะครับการออกบอลอะไรต่างๆนะครับ โอเคตัวสำรองตัวนักเตะก็จะประมาณนี้นะครับนี่เป็น ID ไก่ของเรานะครับผมก็ เดี๋ยวมาทดลองกันให้ดูนะครับผมว่า เล่นยังไงนะครับอย่าลืมนะครับผมอันนี้มันเป็น position เกมอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยเล่นเป็นเอาไว้นี่ผมมันก็จะขึ้นเป็นค่าพลังสีเขียวเนาะ โอเคนักเตะจะได้บูสต์ค่าพลังขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวทูแมตช์กันเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับการเล่นกับบอทแบบ6ดาวนะครับผม บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับบอทบ้าอะไรโคตรเก่งเลยนะครับเจอกันนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับทุกคน โอเคลุยครับ มา เดี๋ยวเทคนิควิธีจะบอกในคลิปแล้วกันนะครับผมว่า
Damas y caballeros, bienvenidos.
ประมาณไหนอะไรยังไงเนาะนะ ครับ
Espero que estén muy bien. Es un placer encontrarnos por primera vez en esta temporada para ver un choque entre dos equipos con mentalidad y objetivos muy similares.
อันดับแรก บุกยิงประตูให้ ได้ก่อนนะครับผมการบุก ก็ บุก ตามจังหวะโอกาสนะครับ ไปครับ
En este torneo cada punto es importante, cada gol suma.
นะครับ พยายาม ขึ้นบอล ด้านข้างนะ ทุกคน
Por eso,
ถ้ากลางเนี่ยเราหมด 10แน่นอนครับ
hoy es fundamental arrancar de la mejor manera,
มาขึ้นบอล ริมเส้นนะครับ
obtener un buen resultado que les permita ir encontrando su juego con el correr de los partidos.
ปึ๊บ โอเคจังหวะนี้ไม่ถึงแล้วครับ
Así comienza, así arranca esta nueva temporada de fútbol.
แล้วเสียบอลให้กับคิมบอไรครับ ขึ้นบอลมาทาง อามิรอน ครับ
Uno de los estadios más reconocibles del fútbol por estas tierras.
อามิรอนโยกหลบฟาน ไดไปแล้ว
Una fiesta de color y fútbol
ตัดเข้า มาเข้ามือครับ
nos espera.
เทซ่าเจเซ่ครับ มากันที่
Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar.
หลุยส์ฟิโก้ ครับ ออกบอลมาก็อยู่ที่อีซักครับพยายาม
Pasó muy bien.
ตัดบอลให้ได้ก่อนนะครับทุกคน ไม่ต้องรีบนะครับ
Ahí va,
ผมการเล่นกับบอทไม่ต้องรีบ
abre el juego hacia la derecha.
ก็พยายามต่อบอล
Estuvo firme, sólida la defensa.
อะไรกันให้ได้ แล้ว ออกบอลให้แม่นนะ
Pero ojo, que este es bravo, ¿eh? Le gusta encarar.
จังหวะนี้คุณดี้ไปเสียบอลครับให้กับ ใครก็ไม่รู้
Pelotazo largo para cambiar de frente.
<laughs> มาที่ดิมาโก้ ดิมาโก้ได้อยู่ เอ็มบัปเป้ให้ดิมาโก้ ถ้าไม่มีก็ค่อยๆจ่ายไปนะทุกคนมันจะดักบอลดีมากๆครับสำหรับบอท
Álava. Figo.
เนี่ย
Mucha marca, mucha presión, no hay ideas claras, se cuidan mucho.
ค่อยๆครับ ค่อยๆ หาช่อง ก่อน หาช่องหมุนครับแทงจ่ายพ
Primer tiempo aburridísimo.
ยายามชิ่งกัน 1-2 นะทุกคนเนี่ยจังหวะนี้ก็มีโอกาสได้อยู่ แล้ว ก็จังหวะนี้มีโอกาสได้
Le va a pegar.
เหมือนกันครับแต่ไม่เข้าครับทุกคน
El remate pegó en el palo.
ก็ เกือบได้นะครับจังหวะนี้โอ้โหได้ปั่นเลยเมสซี่แต่ไปชนเสาครับ โอ้โหน่าเสียดาย มาครับขึ้น กระชากนี้ครับเปิ
La cruza al área.
ดโมง ลูกนี้ไม่ได้ เมสซี่ก็ไม่ได้ครับ
Despeja el peligro, al menos por ahora.
เดี๋ยวให้มาตรงกลาง คืนมา ไม่ถึงเลยครับ
Despeja el peligro, al menos por ahora.
ฟานได โอ้ออกมาตัดบอลดีครับพ่อหนุ่มของเรา เกือบสวยไหมล่ะไปกระชากนี้ครับ
Di Marco.
กระชากมา
Mbappé.
จังหวะนี้ออกข้างครับได้ทุ่มฝั่ง นิวคาสเซิลเลยครับ แล้วเป็นอามิลอน
Tonali.
โรนาลี
Con ustedes, Yar.
ออกบอลมา
Bruno Guimaraes.
กิมาไร
La abre al sector izquierdo, buen pase.
เปลี่ยนแกนมาที่กอร์ดอนครับแอนโทนีกอร์ดอน ดอนตัดเข้าในกอร์ดอน ออกมาคุนเด้ตัดได้สวยครับเมส ซ
Se lanzan con todo en la contra.
ี่สวยครับไม่ถึงแล้ว ครับอีซากิ
Yar se anticipa e intercepta.
หรือฟิโก้
La abre por el sector derecho.
ก็พยายามเน้นขึ้น บอลปีก
Qué bien habían armado el contragolpe,
นะทุกคน ปีกเป็นหลักเลยคือตัดบอลได้เนี่ยพยายาม
pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
อย่าจ่ายเข้า กลางนะครับผมเนี่ยถ้าเล่นเอาไวนะคือออกบอลปีกอย่างเดียวแล้วใช้ความเร็วนะครับผมจากปีกของเรา
El que recibe es Mbappé.
นะครับ
Mbappé.
หมุนครับไม่มีตัวไป หมุน
La juega hacia atrás.
ตัดมา
Corte crucial para salvar al equipo.
ไม่ดีเท่าไหร่ครับโจลิงตัน สวย
Está habilitado.
เนี่ยพยายามทำช่องกันนะครับผม
¡Qué buena pelota le pusieron!
โอ้โหนิดเดียวนะ ครับจังหวะนี้
El juez invalida la jugada a instancias de línea.
ล้ำหน้าด้วย ครับ
Posición fuera de juego.
หลุดมาแล้วเนาะ แต่ไม่ผ่านนะครับผม เกือบดีนะครับทำชิ่ง 1-2 ให้เร็วนะครับถ้าถึงหน้ากรอบเขตโทษนะครับผม ก็ต้องเล่นเร็วนะครับผมเจอกับบอทต้อง tempo บอลให้เร็วนะครับผม เปลี่ยนแกนให้ไวนะครับ บอทก็ค่อนข้างที่จะสู้ดีเหมือนกันนะครับผมไม่ธรรมดาเลย แล้วมาจังหวะนี้ดักบอลให้อยู่แล้วกันนะ
Estaba atento para interrumpir esa acción.
ครับ
Abre el juego por la izquierda.
ไปเอ็มบัปเป้ช้าไปแล้วครับไม่รู้ทำอะไรอยู่ ช้าจนเสียบอล
Isaac. La abre al sector izquierdo.
อาราบา
Buen pase.
ปิโก้
Ahí la tiene.
กอร์ด
Puede venir el gol.
อนตัดเข้ามา
Mete el centro.
ไอ้โมงเลยครับจังหวะนี้
Justito llega el corte.
จบครึ่งแรกครับไม่มีอะไรนะ ครับ
Mira el reloj y marca.
โอกาสมีนะครับแต่มันยังยิงไม่เข้าแค่
¿Qué marca? Que se ha terminado esta primera parte.
นั้นเองนะครับผม
Nos vamos
ก็โอกาสหนึ่งครั้งนะครับผม
al descanso.
น่าจะเป็นจังหวะ
Ha sido una primera parte bastante entretenida.
ของเมสซี่ที่ได้ปั่นหนึ่งๆนะครับผมแต่ ไม่เข้าครับ
Sin goles, es verdad, pero con mucha intensidad y con una segunda parte que promete mucho, amigos.
ถ้าเข้าเนี่ยคือเรียบร้อย นะครับเราปิดเกมได้เลยนะ ครับ ต อนนี้บุกก่อนนะกันนะ ครับผมบุกให้ได้
Y Diego, ¿qué te pareció esta primera parte?
1 ประตูก่อน นะครับ
Un enorme trabajo defensivo hasta ahora.
ก็ค่อยๆ ต่อบอลคลอง บอลกันขึ้นไปนะครับผม
No perdieron la concentración en ningún momento y contuvieron muy bien los ataques del rival.
ไป เห็นไหมครับ
Hay algunos en la tribuna que se están durmiendo.
ถ้า เราเล่นเอาไวมันจะมีพื้นที่ให้เราได้แบบ
Esto está aburrido, esto está 0-0.
โยนนะครับผมโยนแบบออกข้างนะ ครับผม
Si se habían ido durante el descanso, acomódense,
มันก็จะประมาณนั้นเลยนะครับการเล่นเอา ไว
porque esto ya se reanudó.
Quiero creer que esto no va a terminar 0-0.
โยนครับนี่
A ver, muchachos, vamos a darle emoción a los hinchas, por favor.
วันนี้ไม่ได้
La tiene que jugar hacia atrás.
ดักบอลโคตรยากนะครับผมแล้วก็แย่งบอลจากบอทโคตรยากเลยภาค นี้
La filtra la carrera.
บอทแม่งโคตรเก่งอ่ะ เก่งจัดนะครับขนาดแบบไอตัวธรรมดานะครับผมที่ลอง
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
ที่สูงขึ้นจาก beginner เนี่ยก็ยังโหดนะครับอันนั้น ก็ยังเก่ง
Saca el pelotazo para los delanteros.
แย่งบอลเฉยเลยนะครับ <laughs> เป็นบอทที่ถูกปรับมาให้แบบฝึกเราแบบ ให้เก่งมากนะครับผมสำหรับการเล่นกับบอท
Corta el balón y frena el avance. Correctísimo. Abre el juego por la izquierda.
ไปที่กอร์ดอนครับ กอร์ดอนตัดเข้าใน กอร์ดอนเสียบอลโตนาลี
Estupenda maniobra. La juega profunda.
ให้มาที่กอร์ดอนล้ำหน้าครับจังหวะนี้
Es offside, me parece. Sí, señor. Fuera de juego.
นิดเดียวเหมือนกันครับสำหรับฝั่งคู่แข่งครับ
¿Se viene el cambio nomás?
นะครับ
Sí. Hay una modificación en el equipo.
โยนขึ้นมา
Es un futbolista ágil, veloz,
โตนาลี
que conduce muy bien la pelota. Le va a dar la dinámica que le está faltando a la línea ofensiva.
อามิรอนโยกมาเข้าทางดิมาโก้พอดีครับ สวย
Koopmeiners.
ต่อบอลกันขึ้นไปครับ ไปครับ
Messi.
เข้ากลางนะครับถ้าไม่มีทางไปฝั่งปีก็
Figo. Aquí está Inzaghi.
ให้ตัดเข้าในนะครับผม
Mbappé. Recibe con peligro.
นะครับเอ็มบัปเป้ลองปั่นจังหวะนี้ไกลไปครับ
Mbappé. Estupenda respuesta del arquero.
เดียวครับ
Mbappé aplaude al arquero reconociéndole la tajada.
เป็นเนมาร์น่าจะได้ลุ้นกว่านี้ครับ
Y no es para menos, ¿eh?
แต่ดีนี้ ไม่มีเนมาร์ที่แบบเป็นร่างที่น่าเล่นเท่าไหร่ก็เลยไม่เอามาลงนะครับผม
Fue una respuesta soberbia.
ไปครับบาโตนี่ บาโตนี่ก็ทำเสียบอลเลยครับ โอเคดักได้อยู่
Está atento y corta.
Intuyó el envío y se la jugó.
สวย ออกบอลริมเส้น ครับ
Decide abrirla por la derecha.
ไปเข้ากลาง
Figo.
จังหวะนี้ถึงไหมอ้าวถึงไม่ถึงครับ
Figo tira el centro. A ver si lo aprovechan.
โอ้โหนึกว่าจะถึงครับ
Es un pecado perder así la pelota.
แล้วดักได้เลย
A esta altura,
บาโตนี่
que muestre más compostura y criterio, va a ser el que tenga más chances de ganar.
คืนมา ให้มาที่ลุย ฟิโก ออกบอลมาฝั่งนี้นี่ครับผมถ้าไม่มีตัวไปก็ พยายามออกบอลฝั่งอื่น
Figo.
แล้วจ่ายมาแบบนี้ อินซากี้ไม่ฟาวครับคือ แม่งสุดเกินครับ
Hay que darle mérito a estos jugadores por el ímpetu, el coraje
โอ้โหบอทแม่งได้ โคตรได้เปรียบเลยครับ
con el que siguen buscando el triunfo. No se conforman con el empate.
เอาจริง เหมือนมันแบบ เป็นอีเวนท์ที่โคตรโกงเราเลยนะ ใช่ไหมรู้สึกเหมือนกันไหมนะครับผม คิชแนลเนี่ยเล่นในส่วนของ ไอตัว รองจาก top อะไรวะ top superstar เหรอใช่ไหม น่าจะเป็นตัว top นะครับผม
Barnes.
top superstar น่ะ
Pase cruzado de Barnes.
อันนั้นแพ้นัดสุดท้ายนะครับอันนั้น
Allí va el cabezazo.
คือแบบ
Buena intención, pero no fue bueno el cabezazo.
คือ นัดสุดท้ายคือต้องชนะก็ผ่านแล้ว นะ <laughs> แล้วมัน
Le dieron demasiada libertad para tirar un centro medido
ก็ให้แพ้นัด สุดท้ายครับ โอเคเหลือเวลาอีกไม่เยอะครับ
y preciso. La defensa debería cortar ese rango de acción.
สำหรับครึ่งแรก ครึ่งหลัง เนี่ยการพักบอล
El pelotazo hacia adelante.
อะไรต่างๆก็มั่วซั่วไปหมดนะครับฝั่งเราเนี่ยจะเป็นลักษณะนั้นนะครับผม ก็ไม่เหมือนเขา นะครับที่แบบ
Barnes, buen envío para él.
เลี้ยงบอลครองบอลโคตรดีนะครับไม่มีความผิดพลาดเหมือน ฝั่งคนเล่นนะครับ
Willock.
AI เล่นเนี่ยคือโอ้ โห
Gran quite, trabando con convicción.
เล่นโคตรเก่งนะครับ ไปต่อเวลาพิเศษกันนะครับผม
Hasta aquí no han podido romper la igualdad.
ถ้าเรายิงไม่ได้ก็ยันเสมอให้ได้นะครับผม
90 minutos parejos. 90 minutos dramáticos.
เพื่อที่จะไปชนะจุดโทษนะครับผม
A continuación
โอเคแต่ถ้ายิงได้คือปิดเกมได้
el alargue.
เลยนะครับผมไม่ต้องเน้น
Los dos equipos arriesgaron, pero las defensas estuvieron impecables durante todo el partido.
ต่อบอลอะไรมากมายนะครับผม เดี๋ยว ดูนักเตะก่อนว่ามันมีตัวไหนที่ แบบ
A ver cómo se define esta historia.
มันไม่ไหวแล้วหรือเปล่านะครับ โอเค
Cuando el árbitro marca el final de los segundos 45 minutos.
เปลี่ยนกองกลางหน่อยแล้วกันครับ
El empate en el marcador. El partido sigue igualado.
ทิมเบอร์นะครับ
Nos vamos al tiempo suplementario.
โนเกีย คนนี้ออกไป เอาน้องปีมาไว้หน้าแล้วกันครับไม่คมเลยนะครับเอาไปปีก ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้จบเท่าไหร่ สกินี โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเมสซี่ยังไหวอยู่ครับ
Substitution on the field.
ลุยครับทุกคน
Number 17.
น้องเปมายืนหน้าแล้วนะตอนนี้
Comienza el alargue, amigos.
ดีมาโก้โอ้ยแตะบอลยาวไป
Después de 90 minutos empatando, tenemos 30 minutos más.
ดีมาโก้อีมารอนครับอาเมรอน ไม่ใช่อีมารอน อาเมรอน
Intenta un pase al vacío.
ออกบอลริมเส้นเหมือนกันครับฝั่ง
Juegan el balón.
บอทครับ
Le pegó al arco.
โอ้โหได้สับลูกนี้ แม่งตั้ง บอลให้ยิงเลยนะครับ
Se fue muy arriba del arco.
อีซัก
Había controlado la pelota y al final le salió un tiro espantoso.
คือ อะไรมันก็จะดูเป็นใจให้กับบอทไปซะส่วนใหญ่นะทุกคนการเล่นแบบ เจอกับบอท6ดาว5ดาวเนี่ยคือโอ้โห
Substitution in progress.
เน้นแบบผลประโยชน์เข้าตัวเองเต็มๆนะครับผม
Se viene la modificación antes de reanudar el juego.
มา ลุย ไปกันที่เอ็มบัปเป้
Mete el cuerpo, traba y gana. Se queda con la pelota.
ดูหรอก
Van elaborando el juego con ese intercambio.
ไปมาที่อี ซั กโยกมาให้ กับอาเมรอน
Distribuye por el costado derecho.
เนี่ยเลยหัวไปครับจังหวะนี้สวย
Se planta firme y le roba la pelota.
เปิดครับ มาถึงไหม
Pelotazo largo y al hueco.
ไม่ถึงนะครับเป็นจังหวะเคลียร์บอลแล้วก็ไม่ได้แม่นเท่าไหร่ครับฟิโก้ อาเมรอนจะไปเองเลยครับไม่ได้ ไปครับสวนครับแบบนี้
Va duro abajo con esa barrida.
โอ้โหสไลด์ไม่ฟาวนะทุกคนคือแบบ มันเกิน ไปนี่ครับผม
Pasa con habilidad.
ดูดิแล้วแม่งโคตรเร็วอะ
Ahí la cara del compañero lo dice todo.
เร็วเกินดู speed วัดกันไหม <laughs> ระหว่างเอ็มบัปเป้กับตัวของเขาอะนะ เร็วจัดเร็วจีครับ แล้วเป็นออกเราด้วยนะครับ
Se han terminado los primeros 15 minutos del tiempo extra.
เมื่อสักครู่ คือตัวเกมก็จะเอื้ออำนวยให้ฝั่งตัวเองเยอะมากๆนะครับผมการครองบอลอะไรต่างๆนะ
Salvo que pase algo extraordinario, esto va derecho a los penales.
ครับทั้งการแย่งบอลจากเขาก็ ยากนะครับ
No es la forma más justa de decidir un ganador, pero los jugadores están fusilados.
ขึ้นเกมก็ยาก โอ้โหโคตรสุดนะครับ มา
No se les puede pedir mucho más.
ครึ่งสุดท้ายครับ
Son los momentos iniciales del complemento.
ถ้าเรา ยิงประตูไม่ได้ก็เน้นเสมอไปนะครับการเล่นกับบอทแบบนี้
A ver si en estos 15 minutos se define el partido.
อย่าไป ผีผามนะครับถ้าผีผามเนี่ยคือแพ้
O si no, vamos derechito a los penales.
โอกาสแพ้เนี่ย สูงนะครับผมถ้าเราแบบ
¡Qué bien lo vio! ¡Atención!
ไม่ระวัง
Juega el balón hacia atrás y vuelve.
ตรงนี้ต้องระวังนะครับเนี่ย
¡Le pegó! Tremendo manotazo del arquero.
โอ้ดูดิ ช่องแบบนี้แม่งก็ยังยิงได้นะครับผม
Sensacional el 1. Tremendo arquero tiene este equipo.
ดูครับมัน มาคนเดียวนะครับบอท
Impresionante lo del arquero, enormes reflejos para reaccionar
โยกไปโยกมาเนี่ยมีช่อง ให้ยิงได้จบเฉย เลยนะครับผม
ante ese remate que iba muy bien colocado.
ก็เป็นอะไรที่
Sale el balón y se viene el cambio nomás.
เหนื่อยเหมือน กันนะครับผมการเล่น กับบอทเนี่ย
Estaba agotado, llegaba tarde a todas las pelotas divididas, le faltaba reacción.
ทุกคน ก็ต้องไปทดลองดูนะครับผม
Ahora el equipo
นักเตะก็อาจจะไม่ได้
va a tener un poco más de dinámica en ese sector de la cancha.
ฟิตแล้วนะครับผมมา ในครึ่งท้ายแล้วนะครับผมมันไม่ได้เหมือน แบบ
Ahí va el disparo.
ช่วงเวลาแรกนะครับเนี่ยช่วง หลังๆเนี่ย
La pelota milagrosamente no ingresa.
บอทแม่งโคตร เก่งนะครับผม คือได้มีโอกาสได้ยิงได้ส่องอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผม
Al final fue un buen remate. Si convertía, estaríamos hablando de un golazo.
เพื่อที่จะแบบกดดันให้เราแพ้นะครับผมสำหรับตัวเกมนะครับแต่ก็ ต้องระวังให้ดีนะครับผม บางทีก็กันไม่ได้หรอกนะครับผม แต่ก็ ต้องรับให้เป็นนะครับผม
Messi.
ต่อบอลกันไปนะครับ นี่ครับ
Toca y toca el equipo. ¡Qué bárbaro!
โอกาสมันมีไม่เยอะนะครับผมแล้วแทงจ่ายมา
Mbappé que la maneja.
ฟิโก้ฟิโก้โอ้โห
Esta es clara. Puede pegarle. ¡Upa! Aguanten, corazones, aguanten.
ช้าไปแล้วครับจะปั่น ก็
Tremendo quite en el área.
ไม่ ได้ครับ
Ojo que la defensa está mal parada.
น่าเสียดายเลยโอกาสเมื่อสักครู่ครับเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็สวยมากครับถ้าได้โอกาสปั่น
Abre la defensa con un pase entre líneas.
ไป
Yo no firmaría el empate todavía.
ปีก ครับทุกคน
Puede que tengan
ออก ปีกอย่างเดียว
una ocasión más.
แล้วบอลก็ออกข้างด้วยครับ น่าจะจบที่การยิงจุดโทษนะครับผมสำหรับนัดนี้ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ว่าทำอะไรกันไม่ได้ครับ
Messi.
เมสซี่คืน
Últimos segundos, esto se termina.
ให้มาจังหวะนี้ทด1 นาทีครับ มันจะทันไหมล่ะพ่อหนุ่ม1 นาทีเอง ไปครับเล่นแบบนี้ไปเลย บอลอยู่ไหน แล้วจบ ครับ
No se han sacado ventaja.
มา ลุ้นกันที่เตะจุดโทษนะทุกคนก็
Esto sigue igualado. A continuación, se define por penales.
ไม่ได้แบบ
Después del 0-0 en los 90 regulares,
ครองบอลแบบ
podíamos imaginar que arriesgarían un poco en el alargue.
ถ้าเรายิงได้1ประตู นะครับยิงได้1ประตูแล้วเรา
De todas formas, más allá de la ausencia de goles, fue un partido
ครึ่งหลังเนี่ยเราเล่น แค่พาสบอลไปมานะครับรอให้เวลาหมดนั้นก็
agradable.
ชนะแล้วนะครับสำหรับบอท
Ahora empieza una historia diferente, la de los penales.
แต่ว่าถ้า ทำแบบนั้นไม่ได้ยิงไม่ได้ก็ให้มาลุ้นเอาที่จุด
Los jugadores están fusilados.
โทษนะครับผม จุดโทษเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราแบบ
Terminaron con lo justo. Volvemos en un instante con la definición.
พอมีลุ้น อยู่เนี่ยผมว่าเราอาจชนะได้นะครับผม
¡Gol! 1 de 1.
ดีกว่าแบบไปแพ้มัน 1 ลูกอะไรแบบนี้นะครับ
Lo vi muy seguro desde que apoyó la pelota en el punto penal.
จังหวะนี้เม สซี่ยิงเข้าไปแล้วครับ
Isaac está pensando a dónde le va a pegar.
อิซัก พยายาม ดูด้วยนะครับว่ามันปัดประมาณไหนเนี่ยผมมันจะยิงทิศทางไหนแล้วก็
¡Atajó el arquero!
ลองดูนะครับ ผมสำหรับการเลือกใช้ประตูของเรานะครับ
¡Fenomenal respuesta del 1!
เมื่อสักครู่มันยิง ฝั่งนี้นะครับผมเราจะยิงตามมันนะครับผมยิงตามบอทแม่งเลยครับ
Si lo mete, amplía la ventaja en 2.
ไป นี่
¡Gol! Ahora gana por 2.
ไปแล้วโอเคสวยงามครับ ไม่ชนะจากแมตช์ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ให้มาชนะแบบจุดโทษเอานะครับผม
Están dos abajo. Tienen que marcar si quieren seguir con alguna chance.
การเล่นกับ บอทก็จะ ประมาณนี้ โอ้โหกิน
¡Gol!
ขาดเลยครับลูกนี้ที่เปีย
Abajo esquinado junto al palo izquierdo.
Parece que no les pesó la presión. Pateó con aplomo y cabeza fría.
ไปครับยิง ฝั่งนี้ใช่ไหมใช่ครับฟิโก้ลองบ้างครับ ฟิโก้เนี่ยเกือบได้ปั่นนะครับผมแล้วไม่ได้เซฟ
¡Gol!
ครับ
Adivina el uno, pero no llega.
เกือบเซฟได้เหมือนกันครับสำหรับนิโป๊ก
¡Gol!
แต่ คมกริบเลยครับลูกนี้ของหลุยส์ฟิโก้ครับ
Diferencia de dos goles ahora. Tiene que marcar sí o sí. Si no, se les viene la noche.
หาวีหุบ ครับหาวีหุบ หาวีหุบฝั่ง นี้ไม่ถึง
Lo vi muy seguro desde que apoyó la pelota en el punto penal.
ครับ ไปไม่ถึงครับหาวีบานยิงเข้าไป หาวีบาน เล่นฝั่งนี้ใช่ไหม
Puede ponerse dos goles arriba si convierte.
ได้ครับเบิร์กแคมเล่นบ้างครับ เบิร์กแคมเล่นบ้างครับเอาไปแล้วครับ
Estupenda definición. Nada que hacer para el arquero.
ถ้าเรา เซฟได้ลูกนี้คือจบเลยนะ เรียบร้อยเลย เป็นใครอะไรเนี่ย
Newcastle está obligado a marcar para seguir con vida.
เมอร์ฟี่เหรอ โอ้โหนิ่มๆครับ
¡Gol! Estaba obligado y no falló.
ไม่รอดครับลูกนี้ ลูกนี้ครับดีมาโก้จะ
Di Marco con la chance de cerrar la serie.
ปิดได้หรือเปล่า ครับไป ดีมาโก้วิ่งมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับปัดได้แต่ไม่ รอดครับ
Y ganaron el partido. Es el gol que les da la victoria.
ก็ ได้ไปนะครับผมชนะไปนะครับเนี่ยก็ให้เรามาลุ้นเอา
Qué partido tan parejo, mucha paridad.
เนี่ยผมลุ้นจากแบบ
No hubo forma de romper el empate.
ถ้าเล่นครึ่งแรกครึ่งหลัง ยิงไม่ได้เนี่ยผมคือต้องมาลุ้นในส่วน
Al final estuvieron más certeros en los penales y se llevaron la victoria.
ของ ฟรีคิก ไม่ใช่ฟรีคิก
Más allá de haber conseguido el triunfo en los penales, creo que fue superior durante la mayor parte del partido.
มาลุ้น ในส่วน ของการเตะจุดโทษเอานะครับ ผม เปอร์เซ็นต์โอกาสครองบอล อะไรต่างๆเราอาจจะมีน้อย
Habría sido injusto perderlo desde los 12 pasos.
กว่าบอทแน่นอนนะครับเพราะว่าบอทมันเก่งนะครับ แต่เราก็
Llegamos al cierre, se acabó una nueva jornada.
อาศัยจากจังหวะแบบนี้นะครับผมถ้ามีโอกาส
Muy buenas noches y muchas gracias de parte de quien les habla,
ยิงได้1 ประตูหลังๆนะครับถ้าเรายิงเข้า แล้วนะครับก็
Rodolfo De Paoli, y mi compañero de siempre, el señor Diego Latorre.
ให้เราเล่นแบบ ส่งบอล คืนหลัง แบบต่อบอลอยู่แดนหลังไม่ต้องขึ้นเกมอะไรมากมายให้เวลาหมดก็ชนะได้เหมือนกันนะครับอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ แนะนำนะครับผมถ้าใครอยากชนะบอท6ดาวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย มาดูกันที่จังหวะที่มีโอกาสนะครับเนี่ย จังหวะนี้ก็เน่งๆเลยนะครับผมเนี่ยคือโล่งมากๆแต่ปั่นไปชนเสานะครับผม คือจริงๆเนี่ยตัวเกมมันเหมือนมี อัลกอริทึมว่ามึงปั่นเนี่ยมึงต้องชนเสานะห้ามเข้าอะไรแบบนี้ มันมีนะ <laughs> นะครับบางแมตช์ไหนที่แบบมันต้องการให้เราได้ลุ้นแบบ คือต้องแบบลุ้นจนจบ จนได้ยิงจุดโทษอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็จะยิงไม่เข้ายิงนกตกปลาไปนะครับฝั่งเรานะครับมันก็จะไม่คมเลยแมตช์ไหนที่แบบเหมือนมันจะบังคับแพ้นะครับแต่ถ้าแมตช์ไหนที่มันจะให้ชนะมันก็จะยิงได้ง่ายๆนะครับผมมีช่องมีอะไรให้แทงนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ บอทเขาว่าเขาก็ใส่โปรแกรมมาแล้วนะครับเขียนอัลกอริทึมอะไรต่างๆให้ตัวมัน เล่นดีเล่นเก่งกว่านักเตะของเราที่แบบอัพแบบค่าพลังเวอร์วังแต่สู้บอท กับแทบไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการชนะบอทที่สูงที่สุดก็คือระดับ Legend นั่นเองนะครับผมก็ ไปเล่นกันนะครับเนี่ยลูกนี้มันคือได้ลุ้นที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับฝั่งเราเนาะนะครับก็ไปทดลองดูนะครับอันนี้เล่นเอาไวนะทุกคนใครจะเล่น เหมือนเอาไวแบบนี้ก็เล่นได้นะครับออกบอลปีกอย่างเดียวนะครับคือแทงเข้ากลางออกปีกแทงเข้ากลางออกปีกนะครับผมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ทั้งเปิดทั้งโหม่งได้นะครับผมหาตัวเปิดดีๆก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เราใช้ตัวที่แบบมันมีใน ID นะครับมาทดลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนก็ไปใช้เทคนิควิธีเอาละกันนะครับ มันก็ไม่มีใครเก่งได้วันเดียวหรอกนะครับผมก็ต้องฝึกหัดกันไปเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม